โอ้ยชิ้นสุดท้ายแล้วจ้าแหม ย้ายบ้านใหม่เนี่ยนะมันเหนื่อยจริงๆเลยนะจ๊ะที่รักเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
โอ้ทำอะไรมั่งเนี่ย
เก็บผักแล้วก็เลี้ยงไก่ค่ะ
โอ้น่ารักที่สุดเลยนะคะ
<laughs> ตัวเองอะเก่งมากเลยรู้ไหมว่าเขารักตัวเองที่สุดในโลกเลยนะ
อืมจ้ะ
และเขาก็มีความสุขมากๆด้วยที่ได้อยู่ในสังคมใหม่ๆสิ่งแวดล้อมใหม่ๆอยู่ในบ้านใหม่แล้วก็อยู่กับผัวใหม่ด้วย
อืม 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 อยู่กับผัวใหม่ว้ายแล้วไปอยู่กับผัวเก่าตอนไหน
อะไรตัวเองได้ยินอะไรคิดไปเองหรือเปล่าเขายังไม่ได้พูดอะไรเลยเขารักตัวเองคนเดียวนะ
ฮะแน่นะ
แน่สิ
อื
เขาสัญญาเลยนะว่าเขาจะไม่งี่เง่าไม่เกเรไม่โกรธเลยแม้ว่าตัวเองจะทำอะไรก็ตามขอแค่ตัวเองรักแล้วก็เป็นคนดีแล้วก็รักเขาตลอดไปแค่นั้นเอง
ม อืม อืม อ๋อจริงหรือ
<laughs> จริงสิ
อีตาตีนมแบนตูดเหม็นจักแร้เหม็น หน้าอย่างกับเล็บขบหมา ไม่โกรธนะ
ไม่โกรธสิ
อะไรนะคะ
<laughs> ปากจะยุงกัด
ยุงกัดเหรอมาเดี๋ยวช่วยตบจ้ะมาโอ้
นี่ไงว่าแล้ว
ตายแล้วนะ
จ้า
จ้า
อะไร
น่ารักนะน่ารักนะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จ๋า
วันนี้วันอะไรนะ
วันนี้วันอะไรนะ วันอังคาร
เพื่อนเล่นเหรอเพื่อนเล่นเหรอ วันนี้วันเงินเดือนออก ไหนล่ะจ๊ะ เงินเดือน
ใช่สิ คนอย่างปิ๊ปโป้อะมันทำได้อยู่แล้วแค่ทำงานหามรุ่งหามค่ำถูกใช้อย่างกับวัวกับควายเพื่อให้มีเนี่ยได้มีกินมี
เออพอ เอาเงินมาสักทีไม่ต้องพูดมาก
ใช้ นี้เอาไปซื้อของฟุ่มเฟือย ขอบอกไว้เลยนะจ๊ะทำไมไว้ใจกันอ่ะก็เปิดซองมานับได้เลย
อู้ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะจะไม่ไว้ใจกันได้ยังไงเราเป็นผัวเมียกันนะ
น่ารักที่สุดเลยจ้ะเอ้ยไหนบอกไว้ใจกันไง
ก็เขายอมทำเลวเขายอมเป็นคนเลวเพื่อที่จะมีเงินเก็บให้ครอบครัวของเรา
โอ้นี่ยอมเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ยังไงล่ะ เอ๊ะ
จ๋า
ไม่ครบ
อะไรไม่ครบ
ไม่ครบ 15,000
เฮ้ยครบสินับดีหรือเปล่า
นับดีแล้วนับดีแล้วหายไปไหนคะ
นับอีกรอบหนึ่ง
นับแล้วค่ะ เงินหายไปไหน
ไม่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือว่า
อะไร
นี่ลายออกแล้วอย่าบอกนะ
ละ
เอาเงินไปเลี้ยงเมียน้อยใช่ไหม
เฮ้ยบ้าไม่มีเมียน้อยอะไร
เมียน้อยแน่นอนเลยฉันรู้ว่า
ไม่มีจะไปมีเมียน้อยได้ไงวันวันหนึ่งทำงานกลับมาบ้าน
เงินหาย
เอะอะเสียงดังอะไรกันคะ
น้อยนางเมียน้อยมาบุกถึงบ้านนี้เลยใช่ไหมนี่มันหยามถึงถิ่นนะฉันรับไม่ได้นะเรื่องแบบนี้ฮะ
เฮ้ย เดี๋ยว ก่อน
โอ๊ยอะไรเนี่ยฮะ อะไรกันเนี่ยคุณ
ไม่ใช่เมียน้อยค่ะนี่คุณอังอังเพื่อนบ้าน ถ้าไม่เคลียร์จะไปตบอีกรอบก็ได้นะคะ
มาเมียน้องเมียน้อยอะฉันมุนินรู้จักไหมมุนินอะ
ตามสบายก่อนนะครับคุณอังอังครับคิดว่าเป็นบ้านตัวเองเลยนะครับ
ค่ะ ขอคุย
ขอเคลียร์กับเมียนิดนึงนะครับ นี่แหละจ้ะเพื่อนบ้านเมียน้อยไม่มีจ้ะ
เจ้า ค่ะเชื่อ
แหมเสียงอ่อยเลยนะ
แล้วเงินหายไปไหนคะ
เงินหายไปไหนล่ะคะ
ค่ะ
จะไปดูได้ยังไงล่ะคะ อ๋อ ถูกหักค่ะ ค่าประกันสังคม
ค่ะสำหรับกรณีจ่ายเงินสมทบให้กับกองทุนประกันสังคมนะคะ กองทุนประกันสังคมนั้นจะเก็บด้วยกัน3ฝ่ายค่ะ นั่นก็คือรัฐบาลนายจ้างและลูกจ้างค่ะ ซึ่งกองทุนประกันสังคมนะคะ จะเก็บนายจ้างและลูกจ้างค่ะฝ่ายละ 5% ส่วนรัฐบาลนะคะจะสมทบให้กับลูกจ้างอีก 2.75% ค่ะ โดยคำนวณจากค่าจ้างที่ลูกจ้างได้รับ ซึ่งกำหนดจากฐานเงินเดือนต่ำสุดเดือนละ 1,650 บาท และสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาทค่ะ ซึ่งเท่ากับนะคะเงินสมทบเนี่ยต่ำสุดจะอยู่ที่เดือนละ 83 บาทเท่านั้นเองค่ะ และสูงสุดนะคะไม่เกิน 750 บาทค่ะ ซึ่งการเก็บเงินสมทบนี้เพื่อสิทธิประโยชน์แก่ผู้ประกันตน 7 กรณีค่ะ ได้แก่กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ตาย คลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ชราภาพ และว่างงานค่ะ อย่าลืมนะคะ รู้แล้วบอกต่อ กรอบของกฎหมายระบุว่าให้เก็บเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมไม่เกิน 5% ของเงินเดือนค่ะ
ถ้าหัก 5% จาก 15,000 ก็คือ 750 บาทเท่านั้นเอง
หลา
แล้วทำไมมันถึงหายไป 5,000
ไปไหนล่ะ
นี่เอาไปให้เมียน้อยใช่ไหม สรุปว่ามีเมียน้อยอยู่ดีอีตาบ้าแกนี่
ไม่ใช่ คือคนมันก็ต้องกินต้องใช้มันก็ต้องมีเมียไว้บ้างสิโอ๊ยจับ
ที่ไหน